พุทธทำนาย ของแท้ศาสนาพุทธจะล่มสลายใน 500 ปี โดยมี ผู้หญิง เป็นต้นเหตุสำคัญ หมอดูเขาว่าคู่กับหมอเดา สำนวนไทยที่มักถูกใช้เพื่อลดคุณค่าของโหราศาสตร์ ซึ่งจะได้ยินบ่อยๆ เมื่อคำทำนายออกมาไม่ตรงใจหรือเมื่อเวลาผ่านไปแล้วผลของคำทำนายไม่เกิดขึ้น แต่โหราศาสตร์ก็อยู่คู่กับคนไทยมาโดยตลอด ในฐานะที่พึ่งทางใจที่แม้ผลทำนายออกมาไม่ดีแต่ก็ล้วนมีทางแก้ ซึ่งบางครั้งกลายเป็นเครื่องมือในการหาประโยชน์จนเกินส่วนของผู้ทำนายไปด้วย ความผูกพันของคนไทยกับคำทำนายและโหราศาสตร์ เห็นได้จากกิจกรรมสำคัญต่างๆ ของคนไทยที่มักพึ่งพาหมอดูหรือผู้รู้ในด้านโหราศาสตร์ในการหาฤกษ์ยามเพื่อความเป็นสิริมงคลตั้งแต่งานบวช งานแต่งไปจนถึงงานตายและในคัมภีร์หรือบันทึกโบราณของชาวพุทธเองก็มีการกล่าวถึงคำทำนาย ซึ่งว่ากันว่าเป็นคำทำนายของพระพุทธเจ้าเอง ที่มักจะเรียกกันว่า พุทธทำนาย ตั้งแต่เด็กผู้เขียนได้ยินบ่อยครั้งว่า พระพุทธเจ้าเคยทำนายเอาไว้ว่า พระศาสนาของพระองค์จะดำรงอยู่ได้ 5,000 ปี และผู้เขียนก็เชื่อมาโดยตลอดว่าคำทำนายดังกล่าวเป็น พุทธทำนาย ของแท้ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้เองจนกระทั่งไม่นานมานี้ผู้เขียนได้ลองตรวจสอบหาที่มาของคำทำนายดังกล่าวว่า โดยอาศัยพระไตรปิฎกแหล่งรวมพุทธพจน์ที่น่าจะมีความน่าเชื่อถือมากที่สุด แต่สิ่งที่พบไม่ได้เป็นตามความที่ผู้เขียนได้รับฟังมา กลับกันพระพุทธองค์ทรงทำนายว่า พระธรรมของพระองค์จะอยู่รอดได้เพียง 500 ปี เท่านั้นและ ผู้หญิงยังเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้พระธรรมของพระองค์อายุสั้นกว่าที่ควร พุทธทำนายดังกล่าวปรากฏอยู่ในพระวินัยปิฎก จุลวรรคเล่ม 7 ภาค 2 ในตอนที่พระนางมหาประชาบดีโคตมีพระมาตุจฉาของพระพุทธองค์พยายามทูลขอออกบวชหลายครั้งแต่พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตจนกระทั่งพระอานนท์โน้มน้าวให้พระพุทธองค์ทรงยอมให้พระนางประชาบดีโคตมีออกบวชได้ในที่สุด แต่ขณะเดียวกันพระองค์ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ก็ถ้าสตรีจักไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว พรหมจรรย์จักตั้งอยู่ได้นานสัทธรรมจะพึงตั้งอยู่ได้ตลอดพันปี ก็เพราะสตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว บัดนี้พรหมจรรย์จักไม่ตั้งอยู่ได้นาน สัทธรรมจักตั้งอยู่ได้เพียง 500 ปีเท่านั้นดูก่อนอานนท์สตรีได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยใด ธรรมวินัยนั้นเป็นพรหมจรรย์ไม่ตั้งอยู่ได้นาน เปรียบเหมือนตระกูลเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่มีหญิงมาก มีชายน้อยตระกูลเหล่านั้นถูกพวกโจรผู้ลักทรัพย์กำจัดได้ง่าย หลังการเสด็จปรินิพพานของพระพุทธเจ้าก็ได้มีผู้ออกมาตั้งข้อกังขาในพุทธทำนายดังกล่าวของพระองค์ หนึ่งในนั้นคือพระเจ้ามิลินหรือเมนันเดอร์ที่หนึ่งกษัตริย์ชาวกรีกผู้นับถือศาสนาพุทธซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตกาล ราวปลายพุทธศตวรรษที่ 4 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 5 ดังที่ปรากฏในมิลินทปัญหา เอกสารบันทึกการโต้ตอบระหว่างพระเจ้ามิลิน กับพระนาคเสนปราชญ์ชาวพุทธซึ่งเชื่อว่าต้นฉบับน่าจะแต่งขึ้นเป็นภาษาสันสกฤตในช่วงศตวรรษที่ 1 หรือศตวรรษที่ 2 ราวปี 544 ถึง 43 หลังรัชสมัยของพระเจ้ามิลินท์นับร้อยปี โดยนักเขียนนิรนามถือเป็นเอกสารสำคัญที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์บาลีของพม่าด้วย ซึ่งพระมิลินท์ทรงถามพระนาคเสนว่า อัญประกาศคู่ หลังจากที่ผู้หญิงออกบวชพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าพระธรรมอันบริสุทธิ์จะดำรงอยู่ได้เพียง 500 ปีอย่างไรก็ดีพระองค์ทรงเคยตรัสกับพระสุภัททว่า ตราบเท่าที่หมู่สงฆ์ยังคงยึดถือพระธรรมเป็นแนวปฏิบัติโดยสมบูรณ์แล้ว โลกนี้ย่อมไม่ขาดแคลนซึ่งพระอรหันต์คำพูดทั้งสองย่อมขัดกันเอง พระนาคเสนตอบกลับไปว่าคำพูดของพระพุทธองค์ทั้งสองประโยคถูกกล่าวในบริบทที่ต่างกัน หนึ่งคืออายุขัยของพระธรรมอันบริสุทธิ์ อีกหนึ่งคือแนวปฏิบัติในโลกของพระธรรม ซึ่งพระนาคเสนมองว่าต่างกันโดยพระนาคเสนเชื่อว่าหากศิษยานุศิษย์ของพระพุทธองค์ยังคงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คำสอนของพระพุทธองค์ย่อมคงอยู่ไม่สูญหาย แต่อาจจะไม่บริสุทธิ์แล้ว ทั้งนี้เนื้อหาในมิลินทปัญหาที่ผู้เขียนยกมานั้นเป็นฉบับภาษาอังกฤษ The Debate of King Milinda โดยบีฮิกุเปซาล่าพระชาวอังกฤษที่ได้รับการบวชให้โดยพระชาวพม่า และเข้ามาศึกษาพระธรรมทั้งในพม่าและไทย
นมัสการครับอาจารย์
ตำราอ้างอิงที่พระรูปนี้ใช้จึงเป็นคัมภีร์บาลีของพม่า รวมไปถึงฉบับแปลในภาษาอื่นๆด้วยซึ่งบันทึกไว้ต่างจากฉบับศรีลังกา
ครับ อ๋อ
และไทย ที่ระบุว่าพระสัทธรรมของตถาคตจะตั้งอยู่นานประมาณกำหนด
อยู่ห้องใช่ไหม ยันแมน
5,000 ปี การที่บันทึกฝ่ายไทยไปแปลมิลินทปัญหาโดยระบุระยะเวลาเช่นนั้นถือเป็นเรื่องแปลก
บ่ครับมันบ่ค่อยอยากนั่นมาที่ห้องอยู่ห้องนั่นล่ะ
เพราะเนื้อหาในส่วนที่พระเจ้ามิลินท์อ้างถึงคือการบวชของผู้หญิงนั้นในพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยเองก็ได้ระบุไว้ชัดเจนว่าจะทำให้สัทธรรมจักตั้งอยู่ได้เพียง
ให้พวกเลยบ่ครับ อ๋อ
500 ปี ผู้เขียนจึงเชื่อว่ามิลินทปัญหาฉบับศรีลังกาและไทยน่าจะใส่เลขศูนย์เกินไปหนึ่งตัว
แม่น ลูกหลานก็มาเมื่อคืนนี่ เออ
ความผิดพลาดดังกล่าวอาจเกิดขึ้นด้วยความจงใจ
ครับ
ด้วยชาวพุทธมักเชื่อว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ย่อมเป็นผู้รู้ในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบัน
ไป บ่มือสองมือครับ
และอนาคตทำให้คำทำนายของพระองค์ต้องเป็นจริงแน่นอน การที่พระองค์ตรัสว่าพระธรรมของพระองค์จะตั้งอยู่ได้เพียง 500 ปีแต่พุทธศาสนากลับดำรงอยู่ได้เลยช่วงเวลาดังกล่าว ย่อมทำให้ความเชื่อที่ว่าพระองค์คือผู้รู้ในทุกสรรพสิ่งสั่นคลอน การเติมศูนย์เพิ่มเข้าไปในเอกสารชั้นรองอย่างมิลินทปัญหา ผู้บันทึกชาวไทยและศรีลังกาคงเห็นว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่การเติมศูนย์เพิ่มเข้าไปในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นเอกสารที่สำคัญที่สุดของชาวพุทธย่อมเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
ครับ
พระเถระจึงใช้อรรถกถา
ครับ
หรือคำอธิบายเสริมพระไตรปิฎกเพื่อขยายความคำพูดของพระพุทธองค์ออกไปว่า
ลืม
แท้จริงที่พระองค์ตรัสว่าพระสัทธรรมจะตั้งอยู่ได้เพียง 500 ปีเพราะมาตุคามบวชแต่กลับไม่ได้เป็นดังที่พระองค์ทรงตรัส เพราะพระองค์ได้ทรงบัญญัติครุธรรมเพื่อกันความละเมิดไว้ก่อน ทำให้พระสัทธรรมจักตั้งอยู่ตลอดพันปีที่ตรัสทีแรกนั่นเอง นอกจากนี้อรรถกถายังอธิบายต่อไปว่า การคงอยู่ของพระสัทธรรม 1,000 ปีตามที่พระพุทธองค์ตรัสถึงก็ด้วยอำนาจ พระขีณาสพผู้ถึงความแตกฉานในปฏิสัมภิทา พระอรหันต์ขั้นสูง เท่านั้นแต่พระสัทธรรมจะยังคงอยู่ไปอีกพันปีด้วยอำนาจ พระขีณาสพสุกขวิปัสสกะ พระอรหันต์ขั้นรองลงมา อีกพันปีด้วยอำนาจ พระอนาคามี อีกพันปีด้วยอำนาจ พระสกทาคามี และอีกพันปีด้วยอำนาจ พระโสดาบันทำให้พระสัทธรรมของพระพุทธองค์จะคงอยู่ได้รวม 5,000 ปี ด้วยเหตุนี้จึงพอจะกล่าวได้ว่าความเชื่อในพุทธทำนายที่ว่าพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ 5,000 ปีแท้จริงแล้วมิได้มาจากพระพุทธองค์เอง แต่เป็นการตีความพุทธพจน์ที่เกิดขึ้นภายหลัง เนื่องจากไม่อาจตีความตามตัวอักษรได้อีกต่อไป ซึ่งมีการผลิตซ้ำในเอกสารชั้นรองว่าคำทำนายดังกล่าวเป็นของพระพุทธองค์เองเช่นในมิลินทปัญหาฉบับศรีลังกาและไทย นอกจากนี้ยังมีการอ้างว่าเมื่อครั้งที่คณะธรรมทูตไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่อินเดียเมื่อปี 2484 ได้พบศิลาจารึกในเขตมหาวิหารในสวนมฤคทายวันซึ่งได้ลงจารึกไว้ว่า โลกจะแตกหลังพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้ว 5,000 ปี ไปไกลกว่าเดิม แต่ก็เป็นเพียงการอ้างลอยๆไม่มีการระบุชื่อผู้พบและผู้แปลเป็นที่น่าเชื่อถือแต่อย่างใด